สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเปลี่ยนลุคกัน เพราะว่ารู้สึกไม่ไหวแล้วกับผมตรงนี้มันชอบมันมากเลยแต่ว่ามินเซ็ตไม่เป็นจริงๆอะแล้วก็เริ่มรู้สึกไม่รู้จะทำยังไงกับติ่งๆที่มันยาวออกมาอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าตัดสั้นเลยดีกว่าเปลี่ยนลุคเลยแล้วก็เดี๋ยวจะย้อมผมด้วยเพราะว่าตรงสีทองนี้มันก็อยู่มานานมากแล้วตั้งแต่ต้นปี
ครั้งที่แล้วที่ไปอินกางเกงขายาวอ่ะแล้วก็ซื้อที7-8ตัวสรุปไม่ได้ใส่แล้ว คือถ้าเราอินอะไรเราควรซื้อทีละนิดเพราะว่าความอินมันจะอยู่นานไม่นานก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือให้ลองใส่ทีละตัวไปก่อน
เสียดายกางเกงวอร์มที่ซื้อมาตอนนั้น
เข้าใจ เอ้ยเรากลับมาเรื่องนี้อีกแล้วมินชอบเรื่องนี้มากคือถ้าสมมุติว่ามินเจอเสื้อผ้าหรือรองเท้าที่ชอบอะไรเงี้ยบางทีมินจะไม่ซื้อตุนมินจะซื้อมาแค่อันเดียวเพราะมินรู้สึกว่ามินไม่อยากติดอยู่กับมันไปนานๆแล้วไม่มองหาสิ่งใหม่เลยอะคืออยากใช้จนมันพังแล้วพอมันพังปุ๊บเราจะได้เปิดใจหาสิ่งใหม่ไม่งั้นเราก็จะมีแต่แบบเดิมใส่ไปเรื่อยๆแล้ววันนึงเราก็จะตกเทรนด์ไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเพราะเราก็ยังใส่แบบนี้อยู่
รู้สึกเหมือนโดนว่าเลย
เอ้ยมินจะว่าพี่ทำไมมินไม่ได้ว่าพี่นี่จะไปตัดผมสั้นแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะสั้นแบบไหนมีแว็บหนึ่งที่กลัวขึ้นมาว่าจะตัดดีไหมอะไรเงี้ยเพราะถ้าสั้นมันก็สั้นเลยนะแต่ว่าผมมันก็ยาวได้ลองดูแล้วกันถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวมันก็ยาวโน ให้ดูว่าเวลามาทำผมมินจะพกอะไรมาบ้างเรียกว่าเป็นเซตคิดเลยเวลามาทำผมเพราะว่ามันจะใส่หูฟังไม่ได้มินก็เลยต้องเตรียมอย่างอื่นมาทำด้วยก็จะมีหนังสือ เอามา3เล่มเลยเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรดีแล้วก็มีอัลมอนด์เอาไว้กิน ตื่นเต้น ไม่ได้ย้อมผมมานานมากมากมากเลย ทรงผมที่หนูเพิ่งตัดมาแล้วหนูเซ็ตไม่เป็นก็เลยคิดว่าอยากตัดไปเลยอยากให้พี่โอช่วยเลือกค่ะ
อืมของเราจริงๆเราสั้นได้ความสั้นของเรา สั้นได้เลยไหมล่ะ
ได้ค่ะ
แล้วอยากทำสีอะไรไหมอ่ะ
กำลังคิดว่าแค่อยากได้ให้มันดำทั้งหัวค่ะ
อืมแล้วข้างในอ่ะเสียดาย
ค่ะข้างในก็มันยาวแล้วก็เลยแค่กะให้มันเท่ากัน แต่จริงๆพี่โอแนะนำได้เลยนะคะถ้าคิดว่าสีไหนน่าจะเข้าอะไรอย่างนี้
เออถ้ายังอยากจะแอบเล่นก็ให้พี่ทำไว้สองช่อ ตรงเนี้ยมันเอาไว้ใส่สีเล่นได้สนุกสนุกอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่ก็เผื่อแบบตัวเองเอาไว้ทำอะไร
หรือเอาขาวเลยดี
เอาดิ
อืมขาวได้เลยนะ
ผมไม่เสียหรอคะถ้าทำทีเดียวขาวเลย
ไม่เสียเลย
อุ้ยสนใจ
จริง
เอาขาวก็ได้ค่ะ
อืมขาวไปเลย
หรือขาวทั้งหัว
เออเป็นสีฝรั่งเลยอ่ะ
เราไม่เสียเลยใช่ไหมคะ
ไม่เสียเลย
โอ้ย
ได้ทำแน่เลย
อยากไปอะไร
อะไรวะ
พี่ก็ไม่ได้ให้โทนที่ขาวแบบ silver ไปเลยเป็นโทนบลอนด์ที่มันเป็นผมฝรั่งอย่างนั้นอ่ะมันสวยกว่า เออ
ลองดูก็ได้ค่ะ
เนาะ
เอาเลยค่ะ เข้าไหมอ่ะ บอลเลยนะ
เอออ่ะ
ยังไม่เห็นภาพเลยคือมินไม่ได้ผมบอลมานานมากแล้วนะลองดูลองดู
ไม่เข้าก็ skinhead เลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองอ่อนเลยแล้วกัน
ถ้าไม่ชอบก็มาลงพื้นเข้มๆไม่มีปัญหา
ได้ค่ะ สั้นเลยค่ะ
สั้นเลยไหมคะ
สั้นเลยค่ะ
สั้นเลยไม่ต้องกลัว
อุ้ยมันไปแล้ว <laughs> มันไปแล้ว
ยิ่งสั้นยิ่งผมดูหนา
ปกติเวลามาร้านทำผมไม่เคยเลือกได้เลยก็คือตามใจพี่โอเลย
จริงปะ
<laughs> คิดว่ามันก็น่าตื่นเต้นดีค่ะ
เล่นๆหน่อย
ค่ะ ไปแล้วสั้นแล้ว
<laughs>
ย้อนกลับไม่ได้แล้วนะตัดแล้ว
สวยไหม
แล้วก็เนี่ยรูขุมขนเห็นไหมคะกว้างกว่าปกติหลวมๆหน่อยเห็นไหม
เป็นไงบ้าง
ความรู้สึกเมื่อกี้เหมือนดูหนังแบบฆาตกรรม
สภาพหนังผม พี่เอิร์ธของมินก็เป็นอย่างนั้นพอถ่ายใกล้ๆอ่ะแบบส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นใช่
เหรอ
พร้อม transform ตื่นเต้นมากเลยลุ้นมากเลยนะเนี่ย ทั้งหัวแล้วครับผมมันทำงานไวมากเลยอ่ะเมื่อกี้ก็คือหายไปเลยคือมิ้นเป็นคนที่ชอบการทำผมมากคือชอบให้คนจับหัว
หรือทำผมหรือนวดหรือตัดผมอะไรเงี้ย
แล้วมิ้นจะเหมือนโดนสะกดจิตแล้วจะหลับได้ง่ายมากเมื่อกี้คือง่วงไปเลย นี่พี่เอิร์ธออกมาแล้วทำทรีทเมนต์มา นี่บอลไปหมดแล้วบอลไปหมดแล้ว อันนี้คือเพิ่งทาเสร็จเลยนะเพิ่งทาเสร็จทั้งหัวก็ ฟอกไปหมดแล้วเรียบร้อยสุดยอดตื่นเต้นอะ ว่าไงพวก ชอบการทำผมมากคือชอบให้คนจับหัวแล้วมิ้นจะเหมือนโดนสะกดจิตแล้วจะหลับได้ง่ายมาก
นั่งสมาธิก็หลับนะทำผมก็หลับ ว่าไงไม่ได้หลับใช่ไหม แค่ฟังทำอะไรอยู่
นั่งคิดอยู่เรื่อง ที่เพิ่งอ่านไป
อ๋อแค่พูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลยแต่บอกว่าไม่ได้หลับนะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว อันนี้เดี๋ยวมิ้นต้องรออีก20นาทีนะคะแล้วก็ไปล้างแล้วเดี๋ยวมาลงสีแล้วก็ตัด โอเค รีวิวหนังสือพอดีมีคนถามมาเยอะมีอ่านหนังสืออะไรบ้างเนี่ยวันนี้เอามา 3 เล่ม มี Atomic Habits อันนี้ชอบมากเลยมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการสร้างนิสัยเล็กๆน้อยๆในชีวิตอะ Atomic คือเหมือนแบบเป็น habit ระดับที่เล็กมากที่เมื่อเราทำหลายๆอย่างมารวมๆกันมันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต แต่ว่าเริ่มจากแค่แบบนิสัยเล็กๆอะอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำตามได้ง่ายดีมินชอบมากเลยเหมือนเราแค่เริ่มจากแบบถ้าอยากออกกำลังกายก็วิดพื้นก่อน1ครั้งมันฟังดูเป็นไปได้มากกว่าออกกำลังกาย1ชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยสำหรับบางคนนะอันนี้อ่านจบไปแล้วแต่ว่าชอบเอามาทวนหลายๆรอบมินว่ามันดีแล้วก็เล่มนี้กำลังอินมากอันนี้ Power of Now อันนี้คือเกี่ยวกับการอยู่กับปัจจุบันล้วนๆเลยคืออ่านแล้วรู้สึกแบบเห็นทางที่เราจะสามารถมีความสุขได้ทุกวันแบบง่ายๆมากเลยอ่านไปก็แบบอินไปชอบมาก แล้วก็อันนี้ยังอ่านไม่จบเหมือนกันแต่ใกล้จบแล้วเป็น Grit แปลเป็นไทยเป็นเขาเรียกว่าอะไรความอึดละกันในการทำสิ่งต่างๆการไม่ยอมแพ้เวลาทำสิ่งต่างๆถึงจะล้มเหลวก็ตามแต่แบบจะหาทางใหม่ในการทำไปเรื่อยๆจนสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ชอบมากดีมากคือทุกอันจะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองหมดเลยหนังสือทุกเล่มที่มินอ่านมินจะอ่านแนวๆนี้หมดชอบมาก enjoy มาก มีแค่นี้เลยทุกคนนี่คือสั้นที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยตัดมาเลย ลุ้นมากตอนนี้คือตื่นเต้นกันไปหมดเลย แล้วถ้าตอนใดจะสั้นกว่านี้อีกนะ
Work work work
รอดูเลยอันนี้ยังไม่ได้เติมสีต้องเติมสีก่อน
เออ
ทุกคนดูอันนี้ดิน่าเล่นมากเลยอะนี่มันอยู่ในจุดที่ว่างเกินไปแล้วพี่ว่า <laughs> ก็มีคนถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนเราเจอใน
มันต้อง4 ชั่วโมงอะนะ
Shopee พิมพ์ว่าหนังสติ๊กไก่เรียบร้อยเอา5อัน เรียบร้อยครับหนังซื้อหนังสติ๊กไก่ระหว่างทำผม
สุดยอดครับ
อันนี้รออีก20นาที แล้วเราก็จะเสร็จแล้ว
ขอความรู้สึกที่ตัดผมสั้นหน่อย
แวบแรกกลัวเลยแต่เราจะกลัวไปเพื่ออะไรเพราะอันนี้มันก็ไม่ได้ทำร้ายใคร กลัวเราได้อะไรกลัวเราก็ไม่ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกลัวเราก็ไม่ได้พัฒนา อย่างมากก็คือไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็มาย้อมกลับหรือรอให้ผมยาวอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราได้ลองไม่งั้นน่ะก็จะทำทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยแล้วเราก็ไม่ได้เห็นสักทีว่าเราในอีกลุคนึงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้เวลาทำผมกับมินนะมินเขาบอกเราว่าจะมาตัดผมสั้นใช่ปะเวลาเขาทำออกมาเสร็จเราก็จะรู้สึกว่า
มันไม่ได้สั้นขนาดนั้น
มันเหมือนเดิมทุกครั้งเลยแต่มินก็จะบอกนี่สั้นมากเราก็จะแบบเป็นผู้ชายที่แบบดูไม่ออกว่ามันสั้นขึ้นยังไง
ไม่สำหรับมิ้นสั้นคืออย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสั้นละ
แต่อันเนี้ยคือผมสั้น
แต่อันเนี้ยคือ แล้วถ้าแห้งก็คือ อินอาลามอง นี่เหรอคะ แอลมอนด์อบกรอบ มินชอบทำสมาธิโดยการนับว่ามินกินไปกี่อันแล้ว แล้วส่วนใหญ่มินก็จะลืมตลอดเลย ตอนไหนที่มินสามารถนับได้ตั้งแต่ที่1 ถึง 10กว่าแปลว่าวันนั้นมีสมาธิมาก Oh my god ขาวเลยอ่ะ Oh my god แล้วผมสั้นมากด้วยนะ แล้วสีแบบสวยมากอะ
เคยฝรั่ง ชอบอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ
โอ้ยไม่อยากให้โคนยาวเลย <laughs> ทำไงโคนถึงจะไม่ยาวออกมา ไม่เคยรู้สึกงี้มาก่อนคอมันโล่งมากอะจำตัวเองไม่ได้เลย <laughs> โอ้ my god อยู่ในร้านไม่กล้าเสียงดังมาโอ้ my god บนรถแล้วกันมิ้นตื่นเต้นมากนี่เหมือนไม่ใช่หน้ามิ้นเลย คือมันเปลี่ยนจนมันหน้าไม่เหมือนมิ้นเลยอะตอนเนี้ยแต่มิ้นว่าสีนี้ขับผิวดีนะ ผิวดูสว่างขึ้นเลยชอบมาก อีกอย่างหนึ่งคือเบาหัวมากไม่เคยสั้นขนาดนี้มาก่อนอันนี้ก็เลยรู้สึกโล่งคอมากอะ เฮ้ยสุดยอดชอบมากอะ นี่ถือว่าเวลาที่ทำนี่เร็วกว่าที่คิดนะประมาณ4 ชั่วโมง ไม่ได้นานมากแล้วก็ถูกใจมากhappy นี่ก็คือ vlog ของเราในวันนี้นะคะ พามาทำผมเปลี่ยนลุค อันนี้เปลี่ยนอย่างรุนแรงมาก
เปลี่ยนแบบ
ใครเห็นก็คงช็อก รู้สึกไม่คุ้นกับหน้าตัวเองเลย เดี๋ยวต้องจูนแป๊บนึงมัน เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ ก็คนเราควรออกจาก comfort zone กันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ อันนี้ก็ออกเยอะเลย รู้สึกว่าทรงนี้มันเข้ากับการทำหน้าแบบ หน้านิ่งๆ ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเพราะว่าหิวมากเลยตั้งแต่นั่งก็ไม่ได้กินอะไรเลย กินไปแค่ข้าวเช้า ตอนนี้4 โมงจะ5 โมงแล้วนะ
ทุกคนรู้เปล่าว่ามินเขา
very hungry อะไร
ให้เราหาร้านตลอดเวลาที่เขาทำผมอะเขาจะพิมพ์หาเราในไลน์ว่า กินอะไรดีแล้วสักพักก็แบบได้ร้านยัง
เราได้ยัง
ได้แล้วก็นี่ไงพามาแล้ว
ร้านอะไรร้านอะไร
ไม่รู้ครับ
เอ้าไหนบอกได้ร้านแล้ว
แต่ ไม่เลือกสิ่งที่ใกล้ที่สุดให้มิ้นแล้ว
อ๋อ
มิ้นจะได้กินไวที่สุดโอเคเราไปแล้วมิ้น
ได้ได้ได้ ตัดผมนี้แล้วมิน fierce นะ จะบอกเลย
เหรอ
จะดุขึ้นไม่
จริงปะดูให้ดูหน่อย
ใช่ ได้ร้านยังดุยัง
น่ากลัวโคตรไปแล้ว
โอเคค่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะกับ vlog เรียลๆในวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ช็อกๆกันไปเลย โอ้โห เบามาก ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย